ครูจุ๋มวันที่เจอวันแรกที่เราไป ซัดเข้าวันนั้นนะฮะกับวันนี้เนี่ยท่าทีเป็นยังไงครับ
ก็พูดถึงวันนี้นะครับ ก็เหมือนจะมีอ่อนน้อมลงนะ เริ่มมีความรู้สึกรู้สึกผิดเกิดขึ้นบ้างที่เราเห็นจาก
อืม ครับ ครับ อืม
ในการที่เขาร้องไห้แล้วก็สีหน้า ถึงจะใส่แมสก็เถอะนะครับก็รู้สึกแบบสายตาเขาออกมาเลยว่า
ครับ
เศร้าเศร้าหมอง
อืม
แล้วเหมือนจะแบบว่าเหมือนยอมเหมือนยอมรับผิดนะครับว่าเขาทำผิดไปแล้ว
ครับ ดูแล้วเขายอมรับผิดจากใจเลยเห็น มองเข้าไปในดวงตาแล้วครับ
ก็ดูจากสายตานะครับ เพราะว่าแววตามันโกหกกันไม่ได้
ครับ
ผมคิดว่าแววตาเขาคงจะสำนึกผิดแล้วครับ
อืมแล้ววันแรกอะฮะวันที่เจอครั้งแรกเลยฮะ
วันแรกนี่ก็เหมือนแบบ ก็มาแบบเกรี้ยวกราดนะครับเขาก็เหมือน
อืม
แบบ คิดว่าเป็นคดีแค่เล็กน้อยทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีอะไรมากหรอกคงแค่แค่ทำร้ายร่างกายก็คงจ่ายค่าปรับแล้วกลับกลับไป
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ วันนี้นะฮะแม่น้องรีวิวเห็นคุณจุ๋มแล้วเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกแบบ เห็นแววตาเขาอะค่ะ ก็รู้สึกแบบ
ครับ
สงสารเหมือนกัน
สงสารแต่ว่าเราในใจเราอะฮะ
แต่ว่า มันก็มันก็ลบภาพที่แบบ
อืม
เกิดขึ้นกับลูกเราไม่ได้อะค่ะ
ครับอืม พ่อน้องอาชิวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอด้วยแต่ว่า
ไม่ได้เจอครับ
ดูจากโทรทัศน์แล้วก็ดูจากวันแรกแล้ววันนี้เป็นไงฮะเราใจเราอ่อนลงไหมครับ
ก็ ก็ เห็นแล้วก็สงสารนะครับ แต่ว่าว่าเจอวันแรกก็เหมือนเกรี้ยวกราดอะ
ครับ
เหมือนว่าไม่ยอม
อืม
ไม่ยอมรับผิด
ครับ
แต่พอมาวันนี้เหมือนรู้สึกตัวว่าตัวเองทำผิดนะครับ
ที่ ท่านผู้บริหารนะครับบอกว่า
ครับ
ประเมินค่าไม่ได้เรื่องของการเยียวยาน้องๆว่าสุขสุขสุขภาพใช่
ใช่จะเป็นห้าล้านจะเป็นกี่ล้านประเมินไม่ได้
ถูกต้องครับเด็กคนหนึ่งนะครับ กว่าเขาจะเติบโตมาด้วย ที่ผมเลี้ยงมาอย่าง
ครับ
รักและดูแลอย่างดีนะครับ
อืม
จะมาเสียด้วยเรื่องที่แบบมันไม่สมควรที่จะเสียเพราะเราหนึ่งเราไว้ใจโรงเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ อืม
สุดท้ายความไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยมันติดลบเลยอะถ้าศูนย์เนี่ยคือไม่ได้อะไร
ครับ
แต่เนี่ยติดลบติดลบคืออะไรลูกผมต้องทนเก็บความเก็บกดในใจ
มีแผล
มีแผลในใจไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกที่รุนแรงนะครับการก้าวร้าว
อืมครับ ครับ
นะครับแล้วก็การนอนละเมอ
อืม
ซึ่งซึ่งมันต้องไม่เกิดขึ้นกับเด็กอยู่แล้ว
ครับ
โดยอายุ
มีแผลตั้งแต่เด็กไปเลย
ถูกต้องมันมันอันเนี้ยมันใช้เงิน
อืม
เท่าไหร่ก็รักษาไม่หายหรอกครับ
ครับ
ผมเลยไม่ไม่ไม่อยากจะประเมินค่าตรงนั้นอย่างที่อ่าท่านผู้บริหารพูดพูดถูกต้องนะครับ
ครับ
มันประเมินค่าไม่ได้
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ ทุกคน อยากจะเรียกร้องเท่านี้เนี่ยมันเป็นความต้องการของทุกๆคนที่ไปทิศทางเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับที่อยากจะถามผมถึงว่าทำไมต้องเป็นห้าล้านใช่ไหมครับผมก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเรียกร้องคนเดียวเป็นผู้ปกครองหลายๆท่านทั้งหมดรวมๆกันมา
อืม อืม ครับ ทั้งหมดที่มารวมกัน
เราประชุมแล้วแล้วเรา โหวตกันแล้วว่าต้องการเท่านี้
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทางนี้ก็ประเมินค่าไม่ได้ค่ะก็ต้องเรียกร้องเป็นตัวเลขเท่านี้เหมือนกัน
อืม อืม มันเห็นใจเขาไหมโรงโรงเรียนเนี่ยนะเพราะว่าคนที่ทำก็คือเป็นครูเป็นครูเป็นพี่เลี้ยงเป็นอะไรเงี้ยเหมือนว่าเราเห็นใจผู้บริหารเห็นใจพ่อใหญ่เขาไหมถ้าจะต้องมาจ่ายห้าล้านอย่างเงี้ย
เราก็ต้องเห็นใจตัวเราเองก่อนเพราะทุกวันนี้ไม่ได้มีใครมาช่วยเหลืออะไรเลยค่ะนอกจากวิ่งเต้นแบบลอกลอกลอกอยู่อย่างเงี้ย
อืม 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 ครับ ครับ พ่อน้องอาชีเหรอครับแล้วลูกเดี๋ยวมีสองคนยังเรียนอยู่แต่น้องอาชีออกมาแล้วฟังผู้บริหารแล้วเนี่ยมีความหวังแค่ไหนว่าสิ่งที่เราเรียกร้องไปที่จะเยียวยาเนี่ยจะได้หรือไม่ได้
ใช่ครับ ผมก็ยังไม่เห็นเลยครับ
ครับ
ว่าท่านจะมา แค่แค่พูดอะแต่ยังไม่เห็นปฏิบัตินะครับ
ครับ
เราก็ยังไม่เจอตัวจริงสักที เจอเลยครับ
คืออยากได้การปฏิบัติมากกว่าพูดอืม
ใช่ครับ พูดไป
ครับ
วันๆครับ
พูดไปวันๆเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดไปวัน
ครับ
ก็ยังไม่มีความจริงใจที่จะมาเจอผู้ปกครองแค่
ๆใช่
ครับ
แค่นี้เอาแค่เรื่องง่ายๆอย่างอย่างจุ๋มเนี่ยผมผมผมได้เจอแล้วในรายการแล้ว
อืม
ผมได้มองคือแววตานะครับมันไม่สามารถจะโกหกอะไรกันได้
ครับ
ผมพูดถูกไหมครับ
ครับ
แววตามันโกหกแต่สีหน้าเนี่ยถ้าพูดทางโทรศัพท์ทางทางทีวีเนี่ยอาจจะพูดได้แต่แววตาเราเจอกันตาต่อตาเนี่ย
อืม เรารู้
คุณโกหกผมไม่ได้หรอกว่าคุณจริงใจแค่ไหนถูกไหมครับ
อืม ครับ